นะคะ
1 เดือนครึ่งของแพทองธารที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีใครถามหาแพทองธารบ้าง เสียศักดิ์ศรีของประเทศไทยเสียศักดิ์ศรีของการเป็นผู้นำเรามีเด็กอ่อนหัดขอกินขนมไปเอาใจคนที่ร้ายมากๆของเพื่อนบ้านเป็นผู้ปกครองประเทศที่เหี้ยม
ถ้านายใหญ่รอดท่านนายกรอดพวกเราก็รอดแต่ขาทหารไม่รอด เพราะว่าขาทหารขาดได้แต่ขาเก้าอี้นายกกับรัฐมนตรีห้ามขาด
มีคนทำคลิปเอามาต่อกันไม่รู้คุณเห็นไหมที่เอาที่แพทองธารพูดกับฮุนเซน แต่ไม่ต้องมีเสียงล่ามแปล แต่เอาเสียงแพทองธารมาต่อกันเลยตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
โอ้ยเห็นอะไรเยอะเลย
เป็นยังไงบ้างสุขภาพดีหรือเปล่า
អត់អីទេល្អទេសូមអរគុណ
โอเคค่ะบอกว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องชายแดนบอกว่าก็เข้าใจตรงกันว่าทั้งท่านฮุนเซนทั้งอิงก็อยากให้สองประเทศสงบสุขค่ะ บอกว่าไม่อยากให้ uncle ไปฟัง คนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะแต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะบอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะ เห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้ คนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว <laughs> บอกว่า จริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะดูจัดการให้
ไม่ได้เป็น conversation แต่ว่าเป็นการเตรียมที่จะพูดในทำนองนี้ ไม่ได้หลุดที่บอกว่า แม่ทัพภาคสองเนี่ยมันเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามหมดเลย
อาจารย์จะบอกว่าเป็นสคริปต์เหรอฮะถ้าฟังอย่างนี้เป็น
ไม่ถึงกับสคริปต์แต่ว่าเป็นการเตรียมว่าจะพูดในแนวนี้ ก็คือฉอเลาะออดอ้อนคุณลุงคุณอากับหลานนะ
ครับ
คำพูดเนี่ยมันร้อยเรียงกันตั้งแต่ต้นจนจบ แต่อีตอนที่เราฟัง คลิปที่ฮุนเซนปล่อยออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นเสียงไอ้หวดขั้นมั่งเสียงฮุนเซนอือออบาดบาดเปิดบาดโปรดโปรดอะไร <laughs> เราก็ฟังแล้วมันก็ไม่ต่อแต่พอเอาของแพทองธารมาวางเรียงกันไปเรื่อยๆเฮ้ยมันลื่นไหลเว้ย มันรู้เลยว่าเขาคิดอะไรอ้าวลองไปคิดดูกันแล้วกันผมก็เลย กลุ้มใจว่าประเทศไทยนะเรามีเด็กอ่อนหัดถ้ามองในแง่ดีสุดเลย อ่อนหัดมากๆเจรจาความเรื่องความขัดแย้งไปฉอเลาะเอาใจ ศัตรู เอาไปเอาใจคนที่ร้ายมากๆของเพื่อนบ้าน
อืมอืม
เป็นผู้ปกครองประเทศที่เหี้ยม เราไปพูดฉอเลาะเจาะแจ๊ะเอาใจเหมือนเด็กอ่อน นะครับขอกินขนม เสียศักดิ์ศรีของประเทศไทย
อืม
เสียศักดิ์ศรีของการเป็นผู้นำ อยู่ไม่ได้ผมว่ายังไงก็ตาม และคุณเห็นไหมว่าตอนนี้1 เดือนครึ่งของแพทองธารที่ไม่ได้อยู่ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีใครถามหาแพทองธารบ้าง
เออ
วันหลังเรามาคุยกันว่า1 เดือนที่แพทองธารไม่อยู่เนี่ย แต่ละเรื่องเนี่ย มันเป็นยังไงมันดีขึ้นหรือมันเลวลง ถึงแม้ว่าไอ้อ้วนภูมิธรรมที่รักษาการนายก จะเป็นหุ่นเชิดคนหนึ่งของทักษิณแต่
อืม
คนยังดูว่าดูดีกว่าแพทองธารใช่ไหมเป็นหุ่นเชิดที่
ใช่
ยังคล่องแคล่วกว่าใช่ไหม
คือเล่นได้สมบทบาทกว่าเล่นสมบทบาทกว่า
แม้จะดู เล่นได้สมบทบาทกว่าเป็นหุ่นเชิดที่แก้เล่นได้สมบทบาทกว่า
พูดถึงแพทองธารขอดูที่คอมเมนต์ที่เขาเขียนกันมานะฮะเรื่องพอดีไปพันท่านนายกด้วยนิดนึงนะครับ คอมเมนต์ที่เขียนบอกว่าถ้านายใหญ่รอดท่านนายกรอดพวกเราก็รอดแต่ขาทหารไม่รอด เพราะว่าขาทหารขาดได้แต่ขาเก้าอี้นายกกับรัฐมนตรีห้ามขาด
เป็นความเห็นที่
ครับ
ผมว่าเป็นความเห็นที่น่าสนใจนะเขาจับได้ว่าผู้บริหารของเราเนี่ย เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวและก็พรรคของตัวเองเป็นที่สุด
ครับ
สำคัญกว่าผลประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นขาของเก้าอี้ของตัวเองเนี่ยขาดไม่ได้แต่ขาของคนอื่นนะขาดได้ ขาแท้ๆขาดได้ใส่ขาเทียม ผมว่าอันนี้คมคายอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความเห็นนะครับไม่ต้องตอบอะไรมาก
ครับ ครับ ถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมันก็ไม่เกิดปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่ไปหยิบบาดแผลไปสะกิดแผลเก่าหรืออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยมันคือการสร้างความเกลียดชัง ตอกย้ำเข้าไปอีกซึ่งมันก็แก้ไขยากมันอาจจะ หลายสิบปีกว่าจะแก้กันได้ แค่คำไม่กี่คำอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ใช่หลายสิบปีนะครับเป็นร้อยปีนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าขณะนี้ยังอยู่ในอารมณ์เกลียดชัง
ครับ
ผมเองก็มีความรู้สึกโกรธ ประเทศกัมพูชา
ครับ
และก็มีความรู้สึกว่ากัมพูชามันเจ้าเล่ห์มันไม่ตรงไปตรงมา
อืม
และก็มีความรู้สึกว่า คนของเราผู้นำของเรา ไปคบ
<laughs>
ได้อย่างไรนี่พูดกันอย่างตรงไปตรงมา
ครับครับ
โดยเฉพาะเคยไปแต่งเพลงสรรเสริญฮุนเซนร้องที่กัมพูชา รวมทั้งทักษิณชินวัตรบนเวทีด้วย ที่ไปร้องเพลงสรรเสริญสมเด็จฮุนเซนผมยังจำได้เลย นะครับ วิสาคันทัพใช่ไหมครับเป็นผู้แต่ง
ครับ เป็นผู้แต่งครับ
แล้วก็คนที่ ผู้ร้องผู้หญิงคนหนึ่งก็เสียงดีๆเลยนะครับแล้ว
ภรรยาคุณวิสาครับ
และทักษิณก็ไปยืนจับไมค์
ครับ ครับ
ลอยหน้าร้องสมเด็จฮุนเซนอย่างนั้นนี้ ผมคิดว่าอันเนี้ย เราเองก็ไปคิดแต่ประโยชน์ส่วนตนของกลุ่มพวกนี้ เราก็เลยผิดพลาด
ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของเด็กเรื่องของ การศึกษาเนี่ยมันน่าจะอยู่เหนือความขัดแย้งนะครับ ก็
และให้มองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
การที่เอาเด็กเรียนประเทศไทยเนี่ย มันใช้ทรัพยากรไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
ทรัพยากรเราเหลือด้วย ในเด็กไทยมันน้อยลง นะครับแล้วเรื่องของผู้บาดเจ็บ ที่เป็นคนกัมพูชา ถ้าคิดถึงมนุษยธรรม
ครับ
ก็มีหน่วยที่เป็นเอกชนหรือเป็นประชาชนจะรวมตัวกัน มีความรู้สึกในเรื่องมนุษยธรรมก็ไปช่วย
อืมอืม
และจะเก็บเงินเก็บทองค่าใช้จ่ายบ้างก็เป็นการช่วยเหลือกันเป็นการผมว่านั้นจะงดงามมากๆอย่างที่เราพูดตั้งแต่แรก
ครับ
แล้วนายจ้าง ถ้ารู้ว่าลูกจ้างที่เข้ามาทำงาน เราจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกดีกับประเทศไทยรู้สึกดีกับนายจ้างต่อไปเขาจะได้รู้สึกรักประเทศไทยเข้าใจประเทศไทย
อืม
ประเทศมันไปไหนไม่รอดมันก็ต้องอยู่ด้วยกันและอยู่กันระยะยาวลูกหลานเราจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ผมว่าถ้าคิดกันได้อย่างนั้นเนี่ย
อืม ใช่
ทุกคนก็จะมีเมตตามีมนุษยธรรมต่อกัน
สงครามไม่ดีครับถ้าพูดจริงๆเราอยู่ร่วมกันอย่างสันติน่าจะดีที่สุดแล้วก็มีโอกาสด้วยกันที่จะรวมกันนะครับ
นะครับ ถูกต้องครับ